YG ได้เขียนบทความเกี่ยวกับโซโล่ของลิซ่าออกมา พร้อมบอกกับให้บลิงเตรียมตัวรับมือกับลิซ่าที่เหนือกว่าลิซ่าแต่ก่อน ยังไม่หมดแค่นั้นสำนักข่าวเกาหลีก็ได้ออกมาเขียนเกี่ยวกับลิซ่าหลายสำนัก โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย สวัสดีครับทุกคนก็จากเมื่อคืนเนี่ยที่ทางค่าย YG ได้ทำการออกมาโพสต์เกี่ยวกับโซโล่ของลิซ่าอีกรอบนะครับ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยไม่ได้แค่โพสต์ใน IG ใน Twitter ใน Facebook นะครับ เพราะแน่นอนว่าครั้งนี้นั้น YG นั้นได้ทำออกมาเป็นแบบวิดีโอ เลยสามารถนะครับนำมาโปรโมทใน YouTube ได้ ซึ่งหลังจากที่ค่าย YG นะครับลงใน YouTube ไป เป็นเวลาแค่ประมาณ 12 ชั่วโมงนะครับหรือครึ่งวันทำให้ยอดวิว Lisa First Single Album นะครับมียอดวิวประมาณ 4.5 ล้านหรือ 4 ล้าน5แสนภายในแค่เวลา 12 ชั่วโมงเท่านั้น แถมตอนนี้นะครับยังติดเทรนด์อันดับหนึ่งในประเทศไทยด้วย และยอดไลค์นะครับก็ถึง 1.2 ล้าน ซึ่งการโปรโมทใน YouTube นะครับก็เป็นอีกทางหนึ่งที่คนจะเห็นโซโล่ของลิซ่าได้เยอะ แถมตอนนี้เป็นหนึ่งในมาแรงด้วย ก็ถือว่าดีนะครับที่มีvisual teaser แบบวิดีโอออกมา ซึ่งวิดีโอนี้เนี่ยทำให้เหล่าแฟนชาวอินเตอร์นะครับได้ออกมาชื่นชมลิซ่าในหลาย ๆ ทาง บางคนก็บอกว่าลิซ่านั้นเธอคือพระเจ้า เธอนั้นดูเท่มาก ๆ เหมือนลูกของเทพอะไรสักอย่างมานั่งเล่นกลางพายุ บางคอมเมนต์ก็ได้พิมพ์ว่า God is a woman รับประกันได้เลยว่าเพลงของลิซ่าเพลงนี้เนี่ยต้องเป็นเพลงที่แรงแล้วก็เท่มาก ๆ อาจจะเป็นแบบเพลง Kill This Love ในเวอร์ชันลิซ่าคนเดียว และไม่ใช่แค่คอมเมนต์จากแฟนคลับนะครับ ทาง YGE หรือ YG Entertainment ได้ออกมาพิมพ์อธิบายเกี่ยวกับอัลบั้มของลิซ่า ทาง YG นั้นก็ได้บอกว่าเหมือนอย่างที่ชื่ออัลบั้มลาลิซ่าจะให้ความหมายหรือสื่อถึงเหล่าแฟนคลับนั้นจะได้สัมผัสเสน่ห์เป็นเสน่ห์ที่ไม่ต้องปรุงแต่งนะครับหรือเสน่ห์โดยธรรมชาติของลิซ่าซึ่งทาง YG นะครับจะบอกว่าเสน่ห์ของลิซ่านั้นจะแตกต่างไปจากแต่ก่อน และให้เหล่าบลิงจับตามองแล้วก็ตั้งตารอลิซ่าที่เธอนั้นจะเหนือกว่าลิซ่าขึ้นไปอีกเพราะนี่นั้นเป็นโปรเจกต์ที่เธอเตรียมความพร้อมมาอย่างนานมาก ก็นี่นะครับ YG ได้มายืนยันว่าเราจะได้เห็นลิซ่าในเวอร์ชั่นที่เหนือกว่าลิซ่าขึ้นไปอีก คาดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ลิซ่าไม่เคยแสดงให้แฟนคลับเห็นมาก่อน แล้วตอนนี้ก็สามารถแสดงได้อย่างเต็มที่แล้ว เพราะว่านี่เป็นโซโล่ของเธอ ลิซ่าสามารถทำทุกอย่างได้ที่เธอต้องการ ต่อมานะครับมีใครหลายคนอยากให้แอดมินมาอัปเดต ยอดผู้ติดตาม IG ของทั้ง 4 สาวนะครับ ก็เดี๋ยวแอดมินมาอัปเดตให้ฟังกันเนาะ คนแรกนะครับลิซ่าตอนนี้ผู้ติดตามเธอก็ใกล้จะ 60 ล้านแล้ว ตอนนี้ลิซ่าแบล็คพิงค์นั้นเธอมีผู้ติดตามถึง 58 ล้าน1แสนคน มาที่คนต่อมานะครับก็คือเจนนี่แบล็คพิงค์เหล่าแฟนคลับนะครับก็เพิ่งฉลอง 50 ล้านผู้ติดตามไปเมื่อกี้ ซึ่งตอนนี้นะครับเจนนี่มี 50 ล้าน1แสนผู้ติดตาม ก็ตอนนี้นะครับใครหลายคนอาจจะเห็นเจนนี่เงียบๆ แต่เจนนี่นั้นเคยบอกว่าเธอนั้นมี plan จะร้องเพลงลง YouTube อย่างที่เจนนี่นั้นเคยร้องเพลงของลาเพนเซลไปก่อนหน้านี้ ซึ่งตอนนี้นะครับเจนนี่คงอาจจะดองไว้ก่อน ต่อที่member คนต่อมานะครับก็คือโรเซ่ ปัจจุบันนะครับโรเซ่มีผู้ติดตาม 45 ล้าน2แสน ก็สำหรับใครนะครับที่อยากเห็นโรเซ่ร้องเพลง ก็คงน่าจะต้องรอไปก่อนนะครับ เพราะว่าโรเซ่เพิ่งโซโล่ไปเสร็จ 4 เดือน แถมโรเซ่นั้นยังเพิ่งไปร้องเพลงมากมายนะครับในรายการ Sea of Hope มาที่คนต่อมานะครับก็คือพี่จีซู ตอนนี้นั้นผู้ติดตามล่าสุดของพี่จีซูมีอยู่ 45 ล้าน1แสนคน โดยตารางงานของพี่จีซูที่น่าจะใกล้ที่สุดในตอนนี้ ก็คือซีรีส์ Snowdrop ที่มีแผนจะฉายในปลายปีนี้ คงต้องมาดูกันว่าระหว่าง Snowdrop กับ comeback ของ Blackpink เต็มวงนั้นอันไหนจะมาก่อน ซึ่งหลายคนก็คาดเดาว่า Snowdrop นั้นน่าจะมาก่อนการ comeback เต็มวงของ Blackpink โอเคนะครับก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับตารางงานของ Blackpink ในช่วงครึ่งปีหลัง ก็สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ